ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เปิดคลิปเขมรผวาค่ะเรือรบไทยล้อมเกาะกงพร้อมถล่มทุกเวลาเปิดปฏิบัติการกองร้อยผีดิบหน่วยโหดชุดดำลงพื้นที่ล่าเขมรค่ะ คนเขมรบนเกาะกงแห่ผวาค่ะหลังจะพบว่าเรือรบไทยเนี่ยจำนวนหลายลำมาปิดล้อมเกาะกงทุกทิศทางขณะกองร้อยผีดิบหน่วยโหดชุดดำออกตามล่าทหารกัมพูชาค่ะ อย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีนะคะว่าหากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาแม้ว่าทางฝั่งของจังหวัดตราดซึ่งผู้รับผิดชอบพื้นที่ก็คือกองทัพเรือจะสงบเงียบเรียบร้อยนะคะหลังจากที่ส่งนาวิกเนี่ยลุยทมอดาซิตี้จนสามารถควบคุมพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วแต่ยอมรับเลยค่ะว่าทหารเรือไทยเนี่ยกาดไม่ตกไม่อ่อนข้อให้ค่ะเพราะว่าล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 23 ธันวาคมค่ะคนกัมพูชาที่อาศัยอยู่บนเกาะกงเนี่ยต่างพากันผวาเพราะว่าทั้งถ่ายคลิปนะคะเรือรบของไทยที่ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณรอบๆเกาะกงชัดเจนค่ะว่าเป็นการกดดันแล้วก็ขู่ว่าหากเขมรเล่นตุกติกเนี่ยก็พร้อมจะเปิดฉากใส่ทันที
ដល់តែហ្នឹងមែនផនខ្លាញ់យ៉ាងនេះរត់មកនេះចាំរត់មែនចាំកោទៀតថ្ងៃមកបងប៉ុណ្ណាហើយមើលវាលេងថ្ងៃមកហើយដល់នេះមែនខ្លាញ់ណា
វាចូលអាគៀកមក
ឡងកាត់ខាងនេះ
អើ
នេះហោកាត់នេះនេះនេះវូទៅចឹងហើយអោហោវខាហោហោដល់ទៅបាត់ហោទៅលើទូបាត់ហោលើទូឥឡូវទៅនោះបាត់
បានគ្រឿងចេះអានេះ ទៀត
4 4 4នេះមុនបងអាទុកនេះកន្លែងនេះអាទុកធំមួយសនៅហ្នឹងយកនៅហ្នឹងហើយមកទុកហើយលឺសំឡេងយន្តហោះហើយបាយហើយ
មួយដូច5គ្រឿងអានេះអាទូចមួយទៀត
អាទូចអានេះអាទូចហ្នឹង
អាទូចរត់រាល់ថ្ងៃណា
ហ្នឹងហើយអាមួយខ្ញុំប្រាប់ថាអាមួយនៅមុខហើយ
អាហ្នឹងវាបាន រាល់ថ្ងៃ
បាន ហោះចេញ
ចឹងមួយទាំងអស់5គ្រឿង5គ្រឿងតែអាទូចធ្វើការមួយទៀត
គាត់តែអាទូចហ្នឹងកលមកមុខនេះហោះចេញមកបាទហើយវាតាមគ្នាហើយវាក្រោយមកបត់មកមុខទៀត
គេថាដែនទឹកវាហ្នឹង
តែនេះដែរមកយើងនេះចូលដែរមកយើង
អើហ្នឹងហើយតែវាចូលដីយើងហ្នឹងវាថា ផងវា
ចូល អាមួយបត់ទៅខាងនេះបត់ទៅតាមមកអូហើយផងណាហើយខំខាង
และนอกจากนี้ค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะบนบกทั้งฝั่งของกองทัพภาคที่1และ2นะคะก็ยังคงเดินหน้าบุกแบบไม่ให้กองทัพกัมพูชาตั้งตัวค่ะเพื่อจะได้ทวงคืนอธิปไตยทุกตารางนิ้วที่สัญญากับคนไทยเอาไว้นะคะว่าจะคืนให้ทั้งหมดแต่มีอยู่หน่วยหนึ่งนะคะที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าปฏิบัติภารกิจสุดหินนะคะในการปะทะกันครั้งนี้และครั้งก่อนจนกระทั่งทางด้านของผู้ใช้ Facebook ค่ะคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาลก็ออกมาพูดถึงแล้วก็ชื่นชมหน่วยสุดโหดนี้นะคะนั่นคือกองร้อยผีดิบมีรายละเอียดค่ะบอกว่า10กว่าวันในการอยู่แนวหน้าหน่วยที่ทำให้ทหารเขมรทรมานที่สุดยิ่งกว่าตายทั้งเป็นที่แนวหน้าก็คือความหิวกองเสบียงเขมรไม่สามารถส่งอาหารได้จึงเห็นภาพของทหารเขมรที่อยู่แนวหน้านอนหมดแรงหิวร้องด้วยความทรมานไม่มีใครรู้ว่ากองร้อยผีดิบเนี่ยอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ว่าเขาพรางตัวที่ไหนแม้แต่ศัตรูเองเพราะว่าเขาคือผู้ล่าพรานดำไทยให้กำลังใจทหารไทยทุกนายครับรักจากใจก็อยากจะฝากบอกทหารทุกนายนะคะว่าไม่ต้องคิดมากค่ะว่าใครจะพูดถึงเราหรือไม่แต่ว่าขอให้รู้ว่าทุกท่านที่อยู่ในสมรภูมิครั้งนี้นะคะก็คือผู้ที่ทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินได้หลับสบายไม่ต้องกังวลสิ่งใดค่ะเพราะพวกคุณคือทหารกล้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ